สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 9 ธันวาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกแก้ไขภาพปริศนาปกแดงก่อนเลยนะครับ ต้องขออภัยอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยทุกท่าน แนวทางของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่นะครับ มี 16 ก็ลงไปล่างเข้าตัวกลับ เมื่อวานนี้ทำข้อมูลตาลายนะครับ มองไม่เห็นว่าเลขชุดของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ ขออภัยอาจารย์เจ้าของข้อมูล แล้วก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนของแอดนานะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไป สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 6 กับ 7 หวยออก 843 มีเลข 6 หลุดไปล่างนะครับ หวยออก 61 ทางเดินเลข 5 งวดก็ตามที่เห็นนะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 7 กับ 8 ทุกท่าน แนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอดนา ใบเต็มก็จะประมาณนี้ได้ 7 กับ 8 ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียวนะครับ ลงให้ด้วยกันเลย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 9 นะครับ ได้ 9 มาลุ้นกันทุกท่าน 9 จะมาไหม ส่วนใบนี้จะเป็นสูตรคำนวณดับล่างนะครับ ดับล่างของอาจารย์ได้เลข 7 ทุกท่าน วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ สูตรคำนวณของแอดนา ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของ By Triple P สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 0 กับ 1 นะครับ 0 กับ 1 แนวทางรูปแบบนี้ของอาจารย์งวดก่อนไม่ได้ลงให้นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นแบบ 4 ตัวรูปแบบนี้ทุกท่าน ยังไม่เคยลงให้นะครับ เจอมาเห็นว่าเข้าดีนะครับ ก็เลยนำมาฝากส่งต่อแบ่งปันคุณผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็จะมีเลข 4 กับ 3 นะครับ ที่ไปบนเข้า 10 กับหน่วย งวดใหม่เลขเด่น 4 ตัวเหนือใต้ ของอาจารย์ท่านนี้คำนวณได้ 2781 นะครับ 2781 ผู้ชมชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับ ถ้าไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่าน ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเด่นรสนเลขเด่น 4 ตัวของแอดซัน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มา 2 ตัวนะครับ มี 3 กับ 4 3 เข้าหน่วย 4 เข้า 10 นะครับหวยออก 843 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 6032 นะครับ 6032 เด่นรสนเลขเด่นแบบ 4 ตัวนะครับของแอดซัน มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรสอนอเลขเด่น 5 ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 4 เข้าหลัก 10 แถมหลักร้อยมาด้วย งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้ 6 7 8 9 0 ทุกท่าน ใบนี้สูตรเด่นสอนอ งวดใหม่ได้ 6 7 8 9 0 ถัดมาก็จะเป็นแนวทาง 10 บนคู่คี่ของแอดโจอี้งวดที่ผ่านมาได้เลขคู่ก็ผ่านนะครับหวยออก 843 ทุกท่านแถมหลักร้อยมาด้วยสำหรับงวดใหม่ใครถามหามาแล้วนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขคู่ทุกท่านก็คือ 02468 นะครับ แนวทางของแอดโจอี้มาต่อกันที่แนวทางเด่นล่างเลขเด่น 2 ตัวมาพร้อมกับเลขชุดของแอดกลมเกตนุชนะครับงวดที่ผ่านมาเลขเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 9 กับ 6 มีเลข 6 เข้าเลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ก็จะมี 61 ตรงๆเลยทุกท่านงวดก่อนหน้า แนวทางของอาจารย์ก็เข้านะครับ เด่น 3 เลขชุดก็มี 38 ครับ 2 งวดหลังสุดมีเข้าตรงๆทั้ง 2งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ 0 กับ 9 นะครับ 0 กับ 9 ส่วนเลขชุดที่เด่น0ติด0ของอาจารย์ก็จะมี 01 03 09 06 แล้วก็จะมีชุดเบิ้ล ส่วนชุดที่เด่น 9 ติด 9 ของอาจารย์มี 91 93 96 95 แล้วก็มีชุดเบิ้ลนะครับ ตามนี้ทุกท่านข้อมูลล่างชุดนี้ของแอดกลมเกตนุช ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทาง 10 ล่างเลขเด่น 4 ตัวของ SSB งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ หลัก 10 มีเลข 6 ครับหวยออก 61 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณหลัก 10 ล่างของอาจารย์ได้ 2679 ทุกท่าน 2679 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหน่วยล่าง หน่วยล่างของอาจารย์ได้ 3 5 6 7 9 ทุกท่าน 3 5 6 7 9 16 ธันวา 67 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสนล่าง เลขเด่น 4 ตัวสูตรนี้ของแอด Windy นะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย ผมก็ลงให้ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ คำนวณก็จะมีเลข 6 เข้าหลัก 10 นะครับหวยออก 61 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้ 2 3 4 5 ทุกท่าน 2 3 4 5 ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอไปนะครับ วันที่ก็อยู่ด้านล่าง 16 12 67 ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวรูปแบบนี้ทุกท่านยังไม่เคยลงให้นะครับ เจอมาก็นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ เห็นว่าแนวทางของอาจารย์ก็เดินดีอยู่ สำหรับงวดใหม่ก็จะอยู่ล็อกด้านล่างนะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัว เก่งได้หมดเลยนะครับ ตามนี้ทุกท่าน ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดแพนแพนพารวยสูตร 2 ตัวบนนะครับ เป็นสูตรใหม่ทุกท่านงวดใหม่ก็อยู่ด้านล่าง สูตรที่คำนวณได้ก็มี 806 กับ 60 ตัวเด่นก็คือเลข 0 เลขชุดที่มัดกันได้ ก็จะมี 80 00 60 86 06 แล้วก็ 66 นะครับ แนวทางของแอดแพนแพนพารวย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดยายแลนะครับ สูตรคำนวณเลขเด่นอยู่ด้านบนทุกท่านได้ 5 กับ 4 นะครับ 5 กับ 4 วันที่ 16 ธันวา 67 ส่วนข้อมูลด้านล่างก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวทุกท่าน แคปหน้าจอแล้วก็ไปดึงชุดเด่นเอา อีกใบหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวของอาจารย์ได้ 945 589 ส่วนตรงนี้อาจารย์บอกว่าแข่นไปที่ 569 นะครับ 569 แล้วจะมีชุด 2 ตัวด้วยนะครับ ไล่เรียงดูเอาตามที่เห็นเลยทุกท่านตรงนี้ 95 45 69 56 58 แล้วก็ 89 วันที่ก็อยู่ด้านบนฝั่งทางซ้าย 16 ธันวา 67 แนวทางของแอดยายแล ต่อมาก็แนวทางบนชุดเต็มของแอดคานนะครับ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ตามนี้ สำหรับงวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางบน 9 ชุดของแอดแสงเดือน อาจารย์คำนวณได้ 71 53 51 59 86 49 85 84 แล้วก็ 75 งวดที่ผ่านมาใบที่ผมลงนั้นหลุดไปนะครับ มาต่อกันที่แนวทางแต้มรวมล่างของแอดคาน อาจารย์คำนวณได้แต้ม 8 9 1 2 3 นะครับ 8 9 1 2 3 แต้มรวมล่าง ต่อมาก็แต้ม 2 ตัวบนนะครับ คำนวณได้ 0 8 7 1 3 ก็จะประมาณนี้ครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ